สวัสดีครับ คลิปนี้ครูจะมา พาทำ ข้อสอบเกี่ยวกับกล้องจุลทรรศน์ที่เป็นเรื่องของการหากำลังขยายขนาดภาพ แล้วก็วิธีการใช้ การเลือกใช้กล้องที่ถูกต้องนะครับ เนื้อหาเราเรียนมาแล้วในห้องเรียน ข้อที่ 1 นี้อาจารย์เฉลยไปแล้วนะครับพอเรากลับไปทวนนะ จะในห้องเรียนเนาะ ส่วนนั้นไปดูข้อที่ 2 กันเลยนะครับ ข้อที่ 2 นี้จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็คือ ก็จะให้ภาพมานะครับ แล้วให้เราดูว่าขนาดภาพจริงมันเป็นเท่าไหร่ วิธีการทำถ้าเจอข้อสอบลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราใช้ลักษณะนี้นะก็คือ เอา สัดส่วนภาพใหม่ สัดส่วนภาพใหม่ คูณด้วยขนาดภาพเดิม นะครับ หารด้วย เขาเรียกอะไร กำลัง ขยายที่ เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นจำนวนเท่าเนาะ แล้วก็จะเท่ากับ ขนาดวัตถุเริ่มแรกนะครับ ขนาดวัตถุ เริ่มต้นนั่นเอง นี่คือสูตรนะครับขนาดวัตถุเริ่มต้นเท่ากับสัดส่วนภาพใหม่ คูณด้วยขนาดภาพเดิมนะครับ แล้วก็หารด้วยกำลังขยาย ที่เพิ่มขึ้นแต่ว่านี้เป็นจำนวนเท่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างครับจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเนาะ โจทย์ก็กำหนดให้ว่าเมื่อดูสเกลของกล้องจุลทรรศน์โดยใช้ objective lens นั่นคือเลนส์ อะไร objective ใกล้อะไร ใกล้วัตถุนะครับ ที่มีกำลังขยาย สีก็คือเริ่มต้นถูกไหมครับอันนี้คือเริ่มต้น ได้ดูสาหร่าย สีเขียว2เซลล์นะ2เซลล์นะครับ โดยใช้ objective lens กำลังขยาย 100x นะครับ สาหร่ายแต่ละเซลล์มีขนาดก็ถามแต่ละเซลล์แสดงว่าเราหา2เซลล์ก่อนแล้วค่อยมาหาร2ออกถูกต้องไหมครับ ก็3แต่ละเซลล์เนาะทีนี้ภาพที่เราเห็นในภาพขอไข่คือภาพ2เซลล์นะครับดังนั้นเราก็ต้องมาหาว่าเฮ้ย ขนาดภาพเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปหารให้เหลือเซลล์เดียวเนาะ มาดูวิธีการทำครับ ขนาดภาพเริ่มต้นตามสูตรเลยเนาะ อันนี้อาจารย์จะใช้ ตัวอันนี้ใช้ตัวแปรอะไรกันเนาะ x แล้วกันเนาะ อันนี้เป็น y แล้วกัน เพราะว่าเผื่อข้อต่อไปเราได้ใช้ก็จะกำหนดตัวแปรให้ง่ายขึ้นนะครับ x ขนาดสัดส่วนใหม่ สัดส่วนใหม่ เป็น y ขนาดภาพเดิมคือ z กำลังขยายที่ภาพมันขึ้นก็คือ m นะครับ เขียนไหมครับจำนวนเท่าหรือจำนวนเท่าที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ ทีนี้ตัวแปรพวกนี้อาจารย์สมมุติเองนะ ในสูตรในหนังสือเรียนอาจจะไม่มีนะครับ นี่พวกเราจะจำเทคนิคไปใช้ ทีนี้ก่อนที่เราจะรู้ว่า สัดส่วนสาหร่ายแต่ละเซลล์มีขนาดเท่าไหร่ก่อนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ขนาดจริงนะ เราต้องหาว่า จาก 2 เซลล์ที่เห็นจากภาพกอไข่เนี่ย จริงๆแล้ว 2 เซลล์เริ่มต้นมันมีขนาดเท่าไหร่ก่อน จากนั้นค่อยเอา 2 มาหารออกให้เหลือเซลล์เดียว เราก็จะได้ขนาดของเซลล์จริงเริ่มต้น 1 เซลล์ โอเคนะครับ เรามาดูเลย ขนาดวัตถุเริ่มต้นก็คือวัตถุเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นมันมี 2 เซลล์ใช่ไหมครับ แต่ว่าแค่มันถูกขยายขึ้นมาให้เป็น 2 เซลล์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ดังนั้น ตรงนี้เราไม่รู้เราเป็น x ไว้ สัดส่วนภาพใหม่ สัดส่วนภาพใหม่ก็คือภาพ อันนี้ครับ นะภาพสาหร่าย 2 เซลล์เนี่ยที่อยู่ในจอใหม่ สัดส่วนภาพเราก็แบ่งจอภาพเนี่ยจอภาพเห็นไหมขอบเขตจอภาพ มันแบ่งเป็นประมาณกี่ส่วนของจอภาพดูครับ อันนี้อาจารย์แบ่งเป็น 3 ส่วนใช่ไหม3 ส่วนนะครับ1 ส่วน 2 ส่วนแล้วก็ 3 ส่วนนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพ ของสาหร่ายภาพนี้ นะครับ ก็จะเป็น2ส่วน3ใช่ไหมครับ ก็คือจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็เป็น2ส่วน3ของจอภาพนะครับ คูณด้วย y ที่คูณด้วย z ตรงนี้คือ y เนาะ เราคูณด้วย z z ก็คือขนาดภาพเดิม ขนาดภาพเดิมเราก็ดูว่าเริ่มต้นกอไก่จอภาพมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ภาพเดิมคือภาพจอภาพนะจอ เริ่มต้นมีขนาดเท่าไหร่ เขาให้ผมว่าตรงนี้ถ้า2ขีดยาวต่อกันคือ1มิลแสดงว่าขนาดจอภาพกอไก่คือกี่มิลก็นับครับ1มิล2มิล3มิลใช่ไหมครับ3มิลลิเมตรใช่ไหม เข้าใจไหมครับ ตรงนี้อีกตรงนี้ จากนี้มาถึงนี่ก็ไปอีกมิลหนึ่งใช่ไหมเป็น4ตรงนี้ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 4.5 มิลลิเมตรก็คือ10กำลังลบ3เข้าใจนะครับ 4.5 มิลลิเมตรมาจากนับสเกลในจอเริ่มต้นเนาะ อีกรอบหนึ่งเผื่อใครไม่ทัน ถ้ากำนี้กำหนดให้นี่คือ1มิลแต่ว่าจากตรงนี้ตรงนี้ก็1มิลถูกไหมครับ ไอ้นี่ก็อีก1มิลนี่ก็1มิล นี่ก็1มิลแต่อันเนี้ยครึ่งมิล แล้วก็นับ1 2 3 4ครึ่งก็กลายเป็น 4.5 นั่นเองนะครับ หารด้วยจำนวนเท่าของกำลังขยายที่เพิ่มขึ้นก็คือดูครับ เริ่มต้นมันเป็น 4x แล้วเปลี่ยนมาเป็น 100x ใช่ไหมแสดงว่าเพิ่มขึ้นกี่เท่า ก็เอา100หารด้วย4เป็น25เท่า แล้วเราก็จะได้ขนาดภาพเริ่มต้นออกมาคือเท่าไหร่ครับ ปึ๊บปึ๊บ 1.5 ใช่ไหม2คูณ 1.5 ก็เป็น 3 ใช่ไหมครับ3คูณ10กำลังลบ3หารด้วย 25 ได้เท่าไหร่ก็หารดูครับ เอา 3 ตั้งเอา 25 ไปหาร หารไม่ได้ใส่จุดเติม 0 25 1 เป็น 25 ลบกันเหลือ 5 ชักเติม0ลงมาก็เป็น 25 2 เป็น 50 เขียนไหมครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 0.12 คูณ10กำลัง ลบ3มันขนาดของภาพจริงคือเท่านี้ เขียนไหมครับ แต่หน่วยดูครับ ไม่ใช่ไมโครคือลบเท่าไหร่ ไมโคร10กำลังลบ 6ดังนั้นเราก็ต้องแปลงหน่วยนะครับ เรามี 10กำลังลบ3อยู่แล้ว เราต้องการ แปลงให้มันเป็น 10กำลังลบ6แล้วก็ เติม0นะครับ เลื่อน0ไปฝั่งซ้ายของตัวเลขที่คูณอยู่กับมัน เนาะเลื่อน0ไปฝั่งซ้ายสิเลื่อนจุดไปฝั่งขวา เลื่อนจุดไปฝั่งขวานะครับโอเคไหมครับ เพื่อให้เลขชี้กำลังลดลงทีละ1จุดไปฝั่งขวาเลื่อนจุดฝั่งขวา เลื่อนจุดไปขวา เลขยกกำลัง จะลดลง นะครับ ถ้าเลื่อนเป็น1ก็ลดลง1ถ้าเลื่อนไป2ก็ลดลง2ถ้าเลื่อนไป3ก็ลดลง3แต่ตอนนี้เรามีอยู่ลบ3เราต้องลบลงไปอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็นไมโครได้ ต้องลบไปอีกลบ3ถูกไหมครับแสดงว่าต้องเลื่อนจุดไปกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งด้วยก็จะกลายเป็น 0ก็เป็นเลื่อนไปหลัง1ก็เป็น1ตำแหน่งเลื่อนไปหลัง2ก็ ตำแหน่งที่2ถ้าเติม0อีกก็เลื่อนอีกก็เป็นตำแหน่งที่3ก็เป็น120คูณ10กำลังลบ6นั่นเองนะครับก็เป็นหน่วยไมโครเมตรเรียบร้อยตามที่ตัวเลือกเขาต้องการให้ ดังนั้นไอ้120เนี่ยมันคือกี่เซลล์ มันคือ2เซลล์ถูกไหมครับ2เซลล์แต่เขาถาม2เซลล์ไหมไม่ เขาถาม1เซลล์ใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องเอา2มาหารออก ปั๊บพัน1เซลล์เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ60ไมโครเมตรนั่นเองครับ ตอบ ทันไหมครับ ไม่ทันย้อนดูอีกรอบเนาะ ฟังให้เข้าใจนะครับ ตรงไหนที่อาจารย์ไม่ได้เขียนตัวหนังสือไว้ เรากลัวลืมเราก็เขียนกำกับเองนะครับ ต่อมาครับข้อที่ ปี57ใช่ไหมครับข้อที่1ปี57ดูครับ ใช้สูตรเดิมเลยใช่ไหมครับก็คือ x เท่ากับ y คูณด้วย z หารด้วย m นะฮะเพราะฉะนั้นขนาดภาพ ใหม่ที่เกิดขึ้นใช่ไหมขนาดภาพเดิมนะครับก็คือ x เท่ากับสัดส่วนภาพใหม่ตัวนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนดีถ้า1เซลล์ถึงตรงนี้ ต้องแบ่งเป็นกี่ส่วน ประมาณ 5 ส่วน ประมาณ 5 ส่วน 5 ส่วน ตอนนี้มันมีกี่ส่วนดูก่อน 1 2 3เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5ใกล้เคียง ประมาณ 4 ใน 5โอเคครับ ถ้า 3 ใน 2 ได้ไหมดูก่อน ถ้า 3 ใน 2 ใกล้เคียงไหมเดี๋ยวเช็คดูสิ2 ใน 3 ก็พอได้นะ ลอง 2 ใน 3 ดูครับ x ก็คือ y ก็คือ 2 ใน 3 คูณด้วยภาพจริงนะครับ ภาพหมายถึงว่าขนาดจอเริ่มต้นก็คือเท่าไหร่ ถ้าช่องหนึ่งนี้คือ 0.5 ช่องนี้อีก 0.5 ใช่ไหมก็เป็น 1 แล้วก็ที่เหลืออีกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดประมาณเท่าไหร่ครับ มันอีก 0.5 ก็จะเป็น 1.5 มิลลิก็ครบ 3 หารด้วยเท่า กี่เท่า 4 เท่าอ่ะ x เป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็ตัดทอนได้เป็น 0.5 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 1 คูณด้วย 10กำลังลบ 3 หารด้วย 4 ก็จะกลายเป็น หน่วยเป็นมิลลิเมตรโอเค ก็จะกลายเป็น 1 หารด้วย 4 ได้เท่าไหร่ครับ ลองหารดู หารมาได้ 10 จุดเติม 0 4 2 เป็น 8 เหลือ 2 เติม 0 4 5 ก็เป็น 0.25 คูณ 10 คูณ 10กำลังลบ 3 นี่คือมิลลิเมตรตอบนั่นเองนะครับ 0.25 เนาะ โอเคไหมครับ แล้วสูตรนี้อย่าเพิ่งอย่าจำไม่ดีนะครับ จุดแม่นๆนะ x เท่ากับ y z ส่วน m นะครับ x คืออะไร y คืออะไร z คืออะไรก็ตามนี้นะ x คือขนาดภาพเริ่มต้นเมื่อกี้พาทำแล้วนะครับ y ก็สัดส่วนภาพใหม่ในจอใหม่ z ก็ ขนาดภาพเดิมนะครับ แล้วก็คือคิดจอเดิมนั่นแหละ แล้วก็กำลังขยายจำนวนเท่าเนาะที่เพิ่มขึ้นนะครับ มาดูข้อนี้ครับ อันนี้อยากให้พวกเราลองหยุดทำหยุดวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็ลองทำเองดู จากนั้นก็มาดูเฉลยนะครับนี่ลองหยุดไว้ หยุดวิดีโอไว้แล้วก็ทำเองนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ค่อยมาสตาร์ทเริ่มใหม่ หมายถึงว่ากดต่อ กดต่อ เดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยต่อไปเลยนะครับ x y คูณ z หารด้วย m เอาตอนนี้เราลองหา x นะ y คือเท่าไหร่ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ ประมาณครึ่งหนึ่ง 2จาก4ส่วน 1 2 3 4มี2ส่วนก็1ส่วน2นะครับ1ส่วน2คูณด้วย z กี่มิล1มิล1 2 3 4 5 6 7 8 1.8 มิลลิเมตรอ๋อหน่วยเป็นมิลละไม่ต้องใส่10กำลังลบ3ก็ได้ ถ้าหน่วยเป็นมิลคำตอบเป็นมิลแต่เราใส่ได้ครับไม่เสียหายครับ เดี๋ยวเราค่อยแปลงกลับก็ได้การพลาด หารด้วยกำลังขยายจำนวนเท่าที่เพิ่มขึ้นดูสิเท่าไหร่4เท่าเนาะจาก10เป็น40ก็4เท่านะครับ ก็จะกลายเป็นไอ้นี่เป็น 0.9 ก็จะเป็น 0.9 หารด้วย4คูณด้วย10กำลังลบ3 0.9 หารด้วย4ได้เท่าไหร่ หารไม่ได้ใส่จุดเลื่อนทศนิยมมาใช่ไหมครับ ใส่จุดเลื่อนทศนิยมก็คือเป็น9 4 2เป็น8เหลือ1เติม0 4 5ไม่ใช่2เป็น8หรือ4 2เป็น8อีกทีนะครับ ก็ เหลือ2 4 5 20ก็ประมาณ ตรงนี้ก็จะประมาณ 0.225 คูณ10กำลังลบ3มีข้อไหนใกล้เคียงไหมครับ มีข้อนี้ครับ โอเคเนาะคือหน่วยเป็นมิลลิเมตรถ้าต้องการไม่มีให้มี10กำลังลบ3ตรงนี้มันเป็นหน่วยมิลลิเมตรอยู่แล้วมันก็จะเหลือแค่ตรงนี้ก็ได้ที่จริงถ้าไม่เป๊ะก็เลื่อนจุดศูนย์ขึ้นมาใช่ไหมครับปัดขึ้นจาก2เป็น3เพราะว่าหลัง2มันตั้งแต่5ขึ้นไปเนาะ โอเคนะครับ ต่อไป นี่จะเป็นการใช้กล้องนะครับ กล้องจุลทรรศน์ประเภทใดที่ศึกษาโดยเฉพาะภายนอกสอนแล้วในห้องเรียนจำได้ไหมครับ ภายนอกปีกด้วง ภายนอกปีกด้วงนะครับ ถ้าภายนอกปีกด้วงเนี่ย ภายนอกต้องใช้อะไรบ้างถ้าเป็นใช้แสงต้องใช้สเตอริโอใช่ไหมครับภายนอก ถ้าใช้อิเล็กตรอนต้องใช้แบบ ส่องกราดนั่นเองนะครับ ขอไข่กับ งองูเพราะว่ากอไก่กับคอควายมันเป็นรูภายในใช่ไหมครับ กลับไปตัวนะครับเดี๋ยวลืม ข้อ2ข้อใดเป็นเซลล์ที่ข้อใดเป็นสารที่ใช้ในการเตรียมตัวอย่างเพื่อตรวจดูว่ากล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องผ่าน ดูครับเคยสอนไปแล้วตัวอย่าง ว่าอิเล็กตรอนมันเล็กใช่ไหมครับถ้าหากว่ามันเล็ก มันจะวิ่งเข้าไปในตัวอย่างแล้วมันก็จะทะลุไป วิธีการคือเราต้อง ย้อมตัวอย่างด้วยโลหะหนักที่อาจารย์สอนนักเรียนคือย้อมด้วย ทองคำถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นเราก็ต้อง ใช้ข้อไหน ข้อที่3นั่นเองนะครับ เป็นสารประกอบโลหะซึ่งอิเล็กตรอนผ่านไม่ได้เพราะว่าถ้าผ่านไม่ได้มันไปเจอแล้วมันก็สะท้อนออกมาแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลให้เป็นรูปภาพ เข้าใจนะครับ ข้อ 3 ครับลูกตามหาลัยขอนแก่นดูสิ จงบอกขนาดจริงของสาหร่าย ที่วัดขนาดภายใต้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ได้ 100 ไมโครเมตร อันนี้คือขนาดภาพเนาะ โดยใช้กำลังขยายเลนส์ใกล้วัตถุและเลนส์ใกล้ตา 10คูณ10ก็คือ ตรงนี้กำลังขยายของกล้องเท่าไหร่ครับ คือเอามาคูณกันเนาะได้ 100x ใช่ไหมครับ เพราะนั้นจากสูตรนะครับ เราก็จะได้ว่ากำลังขยาย เท่ากับขนาดภาพ หารด้วยขนาด วัตถุใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็กำลังขยายเราเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้กำหนดให้แล้ว ตามโจทย์ก็คือ 100 เท่ากับขนาดภาพคือเท่าไหร่ 100 เหมือนกันแต่เป็นหน่วยไมโครแป๊บนึงครับ ไม่มีที่เขียน ตรงไหนตรงข้างบนก็ได้ กำลังขยายคือ 100 ใช่ไหมครับกำหนดให้แล้วนี่ ขนาดภาพนะ ดูใต้กล้องแล้ววัดได้แล้วเป็นขนาดภาพ ขนาดภาพคือ 100 ไมโคร ไมโคร 10กำลังเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ลบ 6 หารด้วยขนาดวัตถุ ก็ต้องการหาขนาดวัตถุใช่ไหมครับคือขนาดจริงของสาหร่ายแล้วก็ สลับข้างกันมา เท่ากับ 100คูณ10กำลังลบ 6 หารด้วย 100 ก็ตัดเหลือ 10กำลังลบ 6 ก็คือ 1 นั่นเอง ไมโครเมตรนั่นเองนะครับ ทันไหมครับ ทันดูย้อนกลับดูอีกรอบนะ ต่อมา มหาวิทยาลัยขอนแก่นปี 53 ครับ ในการศึกษา โครงสร้างด้านนอกนะนึกภาพไว้ด้านนอกมีอะไรบ้าง ขนาดเล็กกว่า 1 ไมโครเมตรแสดงว่าเล็กมากไหมเนี่ยเล็กกว่า 1 เมตรเล็กมากนะครับ ถ้าเล็กมากๆเอาสิเล็กมากๆนะครับ1ไมโครเมตร10ลบ6ก็คือ ใน1เซนติเมตรแบ่งเป็นล้านส่วน นะครับ1เซนติเมตรแบ่งเป็นล้านส่วนแสดงเล็กมากไหม เล็กมากๆเราต้องใช้แบบใช้แสงหรืออิเล็กตรอนถ้าเล็กมากๆใช้อิเล็กตรอนถ้าดูภายนอกต้องใช้แบบส่องกราดหรือส่องผ่าน ส่องกราดก็คือ scanning นั่นเองนะครับ S E แล้วก็ M ต่อมาครับ ข้อใดคือเครื่องมือที่ควรใช้ในการศึกษา membrane membrane คืออะไร membrane คือเยื่อหุ้มนะครับ เยื่อหุ้มเนี่ยเล็กมากไหม เช่น ในนิวเคลียสก็มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสก็ว่าเล็กแล้วเยื่อหุ้มยิ่งเล็กลงไปอีกแสดงว่าไอเนี่ยเล็กมากๆ แต่ว่าต้องใช้อะไร อิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ ต่อมาดูแพท2ดูสิ ในการติดตามการพัฒนาการของดอกข้าว ดอกข้าวเนี่ยมันใหญ่หรือเล็ก เล็กแต่เล็กมากไหม ไม่ก็เล็กธรรมดาเนาะแต่มันต้องใช้แสงใช่ไหมครับ พัฒนาการของดอกข้าวตั้งแต่ดอก อ่อนจนกระทั่งดอกบาน บันทึกภาพดอกข้าว ข้อใดควรเป็นเครื่องมือเห็นไหม ดูดอกเฉยๆไม่ได้ดูว่า ในดอกมีอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ดูแค่ภายในหรือภายนอก ภายนอก ภายนอกขนาดเล็กก็ต้องเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอแบบใช้ แสงใช่ไหมครับก็ตอบข้อ 2เนาะ ได้ไหมครับ ต่อไป ก็26ปีแพท60ดูสิ นักชีววิทยาต้องการศึกษาภาพประกอบเซลล์พืชครับ ภาพส่วนประกอบของเซลล์พืช โดยเฉพาะเยื่อหุ้มเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์เล็กมากไหมมากมากไหม มากมากไหมครับเคยสอนไปแล้วส่วนประกอบของเยื่อหุ้มโอเล็กมากๆนะเล็กมากๆ มันต้องใช้อิเล็กตรอนหรือใช้แสง ต้องใช้อิเล็กตรอนนะครับ ทีนี้ องค์ประกอบของมันเนี่ยองค์ประกอบคือสิ่งที่อยู่ภายในหรือภายนอก องค์ประกอบ ส่วนประกอบคือสิ่งที่อยู่ภายในหรือภายนอก ภายใน นั้นภายในต้องใช้อะไร ภายในเราเรียกว่าเล็กมากๆส่องอะไร ส่องผ่านนั่นเองนะครับ กลับไปทวนหน้าที่สอนในห้องเรียนทำข้อสอบได้จริงๆนะครับ มาดูข้อสุดท้าย กล้องจุลทรรศน์แบบใดที่เหมาะสมที่สุดในการศึกษาโครงสร้างของดอกข้าวเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ ก็คือ แบบสเตอริโอนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนไม่ทันนะครับ หรือดูไม่ทันก็กลับ ย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงแล้วฝึกทำเองนะครับ ถ้าใครมีเครื่องมือช่วยสอนช่วยเรียนก็ลบเฉลยออกให้เหลือเฉพาะโจทย์แล้วก็ลองทำซ้ำนะครับทำซ้ำจนกว่าตัวเองจะเข้าใจวิธีการ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ